แต่ถึงจะคลอดหลายร้อยตัว ลูกม้าน้ำที่รอดจนโตกลับมีไม่มากนัก เพราะต้องต่อสู้กับธรรมชาติและผู้ล่าอยู่ตลอดเวลา ม้าน้ำจึงต้องพัฒนาระบบสืบพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพสูง อย่างการให้เพศผู้ตั้งท้องแทน เพื่อเพิ่มโอกาสให้ลูกๆอยู่รอด ความน่าสนใจอีกอย่างคือ ช่วงที่ม้าน้ำเพศผู้ตั้งท้อง ระดับฮอร์โมนของมันจะเปลี่ยนไปจนคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กำลังจะเป็นพ่อจริงๆ ฮอร์โมนเหล่านี้ช่วยในการควบคุมการพัฒนาของลูก และเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับคลอด ปรากฏการณ์นี้ทำให้นักชีววิทยาหลายคนยกย่องม้าน้ำว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดของความร่วมมือทางวิวัฒนาการระหว่างเพศผู้และเพศเมีย เพราะม้าน้ำทั้งคู่มีบทบาทสำคัญ ตัวหนึ่งผลิตไข่ อีกตัวหนึ่งอุ้มท้อง เป็นการแบ่งหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบมากๆ
และนั่นคือเหตุผลที่วันนี้ม้าน้ำเพศผู้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในคุณพ่อที่น่าทึ่งที่สุดในโลกธรรมชาติ เป็นตัวแทนของสัตว์ที่บอกเราว่า บทบาทของพ่อแม่ในอาณาจักรสัตว์ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศใดเพศหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่ธรรมชาติออกแบบขึ้นอย่างเหมาะสมที่สุด เพื่อให้ชีวิตตัวเล็กๆ อีกหลายร้อยชีวิตได้เริ่มต้นขึ้น ก่อนจะจบรายการวันนี้ ผมอยากชวนทุกคนมองย้อนกลับไปว่า โลกธรรมชาติยังมีเรื่องแปลกใหม่อีกมากมาย ที่เราอาจไม่เคยรู้เลย และถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ ผมขอฝากช่องสงสัยแต่ได้คำตอบเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วพบกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ